สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องคุณย่าอีกแล้ว วันนี้คุณย่าจะพามากิน ตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ อยากกินอะไรเผ็ดๆเปรี้ยวๆ นี่เลยค่ะ วันนั้นไปกินที่ร้านอาหารเนาะสั่งมา ตำข้าวโพดไข่เค็มแซ่บมาก ข้าวโพดก็ต้มแล้วนะคะ เราก็จะเอามาฝานแบบนี้ค่ะ ฝานเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย ฝักเดียวก็เยอะแล้วล่ะค่ะ ร้านอาหารอะไรจำชื่อไม่ได้ เขาตำแซ่บมากค่ะใส่ไข่เค็ม ใส่ไข่เค็มใส่แครอทแต่นี่เราไม่มีแครอทนะ ก็เอาข้าวโพดล้วนๆกับไข่เค็มค่ะทุกคน เครื่องของเราก็พร้อมแล้วคนก็พร้อมแล้วค่ะ ข้าวโพดนะคะที่หั่นเมื่อกี้นี้ มะเขือเทศ มะนาว ไข่เค็ม พริกกระเทียม มะเขือเทศแล้วก็ใช้มะเขือเทศ รสดีเอ้ยไม่ใช่ผงนัว น้ำตาลเคี่ยว น้ำมะขามเปียกค่ะ มะเขือเทศนะเราใช้มะเขือเทศราชินี น้ำปลาค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศลูกใหญ่ๆไม่มีค่ะ ปลาร้านะคะ ไปลงมือตำเลยค่ะ ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเลยโขลกเลยค่ะ ความเผ็ดความ แซ่บก็แล้วแต่เราเลยค่ะ กินเผ็ดมากก็ไม่ได้ค่ะปวดท้อง โขลกให้ละเอียดเลยค่ะจากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเทศ ราชินีลงไปนะคะ หามะเขือเทศ ใส่ส้มตำก็ไม่มีค่ะก็เลย จัดราชินีลงไปเลย มะเขือเทศราชินีมันก็จะหวานนะคะออกหวานมันไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะ เราก็จะใส่มะนาวให้มันเปรี้ยวเนาะ มะนาวก็น้ำเยอะมากเลยค่ะ ใส่2เปียง ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงค่ะ น้ำปลาร้าก็1ช้อนโต๊ะละค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลา2เอาให้แซ่บๆเลยค่ะ รสจัดๆ ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำเชื่อมก่อนค่ะ น้ำตาลเคี่ยว2ช้อนค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก ผงนัว ผงนัวก็ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำมะขามเปียก2ช้อนค่ะ มะนาวก็2ช้อน ขามเปียก2ช้อนค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปเลย แล้วก็ยั่ว ยั่วเบาๆค่ะ น้ำลายแตกแล้วค่ะ ไข่เค็ม1ฟองค่ะ ผ่าซีก แล้วก็ยั่วเบาๆค่ะ ยั่วเบาๆ แล้วก็ซิมเบิงซิมเบิง ซิมเบิงซิมเบิง น่ากินไหมคะทุกคน แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ เปรี้ยวหวาน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปค่ะ เดินหน้าต่อ แซ่บมากๆค่ะเพื่อนๆ ออกสามรสค่ะ เปรี้ยวนำหวานตาม เค็ม เปรี้ยวหวาน เค็ม ไม่เค็มมากนะคะ เค็ม รสกลมกล่อมมาค่ะ สามรสอร่อยมากๆ น้ำลายแตก <coughs> มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคน ใส่มะนาวอร่อยมากๆ หอมมะนาว กินกับแตงสดนะคะ เข้ากันดีมากค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน <coughs> เสียงหลานค่ะ หลานทำลำเพลงอยู่ห้องนู้น เสียงมาถึงนี่เลย วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนมีเงินล้นกระเป๋า เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะคะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็จะขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายจ้า